มาพบกันเลยแล้วครับนี่ครับพวกเราสองคนนะครับ มาต่อกันใน อี พี สองนะครับ หลังจากเราต่อได้ได้เมื่อวานนะครับ ต่อได้ได้เมื่อวานนะครับ เราได้ปลานิ่นตัวโต ตัวละสองกิโลนะครับ จำได้ไหมเธอ
จำได้ครับ
นี่นะครับ วันนี้เราจะมาทำ อาหารกันนะครับพูดกลางบางพูดใต้บ้างนะครับ เราจะมาทำ ปลานิลยักษ์ ต้มตะไคร้นะครับ พร้อมยังเธอ
พร้อมแล้วครับ
นี่นะครับ ถ้าเป็นภาษาใต้เขาเรียกว่าควายลุกลักๆนะครับไอ้ควายลุกลักๆเลยมาดูครับ นี่นะครับ นี่นะครับไอ้ควายลุกลักๆเลยนะครับอ๋อนี่ครับเดี๋ยวเราจะมาทำอาหารกัน อ๋อนี่นะครับ เราไปยืมกระทะของเพื่อนบ้านมานะครับมาทำเมนูนี้โดยเฉพาะนะครับ เพราะว่ากระทะของแกก็เรามันเล็กเกินไปนะครับนี่นะครับปลานิ่นตัวละสองกิโลกว่านะครับนี่นะครับมาดูครับ มาดูครับคุณผู้ชม นะครับปลานิ่นตัวละสองกิโลกว่าที่เราต่อได้ได้เมื่อวานนะครับดูครับ ปลานิ่นทอดกันนะครับ นะครับ ปลามันยังเธอ
พร้อมแล้วครับ
นี่นะครับเราจะมาตั้งกระทะกันนี่นะครับมาตั้งกระทะใบบัวกัน นี่นะครับนี่นะครับ นี่นะครับคุณผู้ชม เราทำอาหารกันยามเที่ยงนะครับ ที่นี่อำเภอหัวไซจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับกับพวกเรานะครับ คนหัวไซนะครับนี่นะครับ นี่นะครับคุณผู้ชม เรา รอระว่างให้น้ำเดือดนะครับเรามาชมร้านค้าช่วยๆกันก่อนนะครับ เป็นฝีมือของกับผมเองนะครับการรังสรรค์ของกับผมนะครับ ทุกๆอย่างนะครับ นะครับดูนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะสั่งน้ำแข้งทูไปกินกับต้มปลานะครับ นะครับบรรยากาศดีๆนะครับที่นี่อำเภอหัวไซนะครับ นะครับฝากคุณผู้ชม กดติดตามช่องของเรากันนะครับ นี่นะครับได้บรรยากาศนี่พี่น้อง นี่นะครับบรรยากาศยามเที่ยงเที่ยงนะครับ ทองไรทองหน้านะครับโน่นนะครับให้ทองคำเลยเห็นแต่ไกลนะครับส่วนปอเพียงของปอนบานให้ทองคำนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะไปใส่ปลากัน น้ำย่อยใส่ข้านะครับ อ่านี่นะครับน้ำ ปล่อยลูกกลักๆเลยครับน้ำเลือดครับมาใต้ในกระทะเลยครับแก่ๆเลยครับปาบสว่างไหมจากเรา
สว่างครับ
นี่นะครับ ขั้นตอนแรกพอน้ำเลือดเราจะใส่เครื่องสมุนไพรก่อนนะครับป้มเปลี่ยนจากต้มตะไคร้เลยนะครับเปลี่ยนเมนูไหม จากต้มตะไคร้เป็นต้ม ตะไคร้บวกสมุนไพรนะครับ ขั้นตอนแรกใส่หอมย้อยนะครับอ๋ออู้นี่ก็อู้แล้วก็ใส่กระเทียมครับ ใส่แครอทครับ ใส่กระชายครับ ใส่ขมิ้นครับ ใส่ ใบมะกรูดครับเราต้มสมุนไพรกันก่อนนะครับเพื่อความหอมในตอนนี้นะครับไหลของเรา ตะไคร้นะครับตะไคร้อ๋อได้บรรยากาศจังเลยได้บรรยากาศไหมเธอ
ได้ครับ
นี่นะครับแล้วเราก็ปิดกว้ากับเร็วเราจะ มาใส่ปลากัน นี่นะครับ พอน้ำเดือดเพิ่มเราก็ ใส่เกลือนะครับ ใส่ลงไป ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็ตามด้วย ผงแซ่บนัวครับ ครึ่งช้อนโต๊ะครับ นะครับได้บรรยากาศนะครับเดี๋ยวเราจะปิดกว้ารอให้น้ำเดือดเราจะใส่ปลากันให้เครื่องเทศหอมก่อนนะครับ นี่นะครับดูครับปลาโจอ๋อไม่ใช่ปลาโจครับปลานิล ปลานิลตัวสองกิโลกว่าของเรานะครับ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับเราจะ ใส่กระทะเลยนะครับว้าวนะครับโอ้นะครับนี่ นี่นะครับโอ้ได้บรรยากาศนี่พี่น้อง นี่เมนูนี้ตาซื้อนี่ สามร้อยไม่พอนะครับสามร้อยบาทไม่พอนะครับแล้วเราก็ปิดคว้ากัน นี่ นี่นะครับ มาดูครับมาดูครับ เริ่มจะ เดือดเลยนะครับ น้ำเริ่มจะเดือดนะครับเราใส่สมุนไพรนะครับปลาตัวโตๆต้องต้มไม่นานๆนะครับ เราเน้นกิน ซุกตึงเปื่อยนะครับซุกได้ตึงเปื่อยนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะกลับด้านปลากันนะครับ ต้มพอซุกพอประมาณก่อนนะครับด้านนี้นะครับเดี๋ยวก็ต้มไม่นานด้านล่างนะครับ นี่นะครับนี่นะครับอ้อมเลยนะครับปรุงกระตักเลยนะครับนู่นนะครับนู่นนะครับมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วได้กินอ้อม อ้อมมาเธอ กินไหม มาดูสิมาดูสิ มาดูสิเธอ นี่ครับกับเจ้าคนนี้ต้องพูดภาษากลางนะครับ เขาพูดภาษากลางนะครับ ผมสอนนะพูดหลายๆภาษานะครับ หอมไหมเธอ ถ้าหอมตบมือหน่อย เดี๋ยวค่อยมากินนะเธอนี่นะครับเราต้มไว้ สักประมาณ ครึ่งชั่วโมงก่อนนะครับเราเน้นเปื่อยนะครับ นะใช่ไหมเธอ
ครับ
นี่นะครับเราเน้นต้มเปื่อยนะครับ นะครับเดี๋ยวเราจะมากินกันนะครับโอเคครับ นี่นะครับ สิบนาทีผ่านไปสิบนาทีผ่านไป ครับ น่ากินไหมเธอ
น่ากินครับ
นี่นะครับ น่ากินจานนี่เป็นเนาะ นะครับดูกับปลานิ่นต่างตัวนะครับถ้าไม่ใช่การ ตอนนี้หรือว่าซื้อหรือว่ามีเป็นของตัวเองครับทำไม่ก็ได้ครับผมมันแพงครับ กินแบบบาดใจนี่พี่น้อง นะครับทำเมนูนี้เด็กก็กินได้ผู้ใหญ่ก็กินดีนะครับ หอยนะครับ นะครับนี่นะครับผมทำเป็นมดนะครับภรรยาจ่ายทุกวันนะครับ จริงไหมเธอ
จริงครับ
อ่านี่นะครับ <laughs> อ่านะครับได้บรรยากาศที่พี่น้องเลยครับ เลยบรรยากาศรอบๆนะครับนู่นนะครับ ร้านพอใจจังของเรานะครับ นะครับ ภรรยาของผมก็กายกอง เล็กๆน้อยๆนะครับผมก็ทำการเกษตรนะครับอ้าปูอ้าปลาอ้าสัตว์น้ำมาล่อเลี้ยงชีวิตนะครับดูแลครอบครัวของเรานะครับนะครับสอนเจ้าลูกชายผู้ช่วยของผมสองคนนะครับให้เรียนรู้วิถีชีวิตของชาวภาคใต้ให้เรียนรู้ชีวิต ของชาวชนบท และ ไว้ชายดำรงชีวิตในอนาคตข้างหน้านะครับอ่านะครับเดี๋ยวต่อมี ที่มาหน้าที่ของกับเราเนี่ยเปื่อยนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะพาปลานิลไปกินกันนะครับอ่าใช่นะในบรรยากาศพี่น้อง อ่านี่นะครับ เจ้าลูกชายตัวเล็กของผม นายกลิ่นหอมของสมุนไพรนะครับ <laughs> มานั่งรอเลยนะครับเธอกินไหมเธอ กินแต่กินตบมือดังๆ <laughs> นี่นะครับเราจะมาคุยคว้ากันนะครับ อ๋อนี่นะครับอ๋อหน้าแม่งพุดพุดเดือดพุดพุดไว้เดือดพุดพุดนะครับอ๋อนะครับ ท้ายไปเลยเคๆครับท้ายไปสักสิบวินาทีครับจับไปในกระทานะครับ ดูนะครับ จากปลาตัวใหญ่โตนะครับ ลดลงนิดนึงเลยนะครับต้มกันจนเปื่อยนะครับ นะครับ นะครับใต้ต่างตัวกับใต้ต่างตัวใต้ต่างตานะครับนี่นะครับนี่นะครับนะครับจากปลาตัวโตนะครับ เลื่อลงทางตาเลยนะครับนะครับเดี๋ยวเราจะไปหาข้าวช่วย มาชิมมากินกันนะครับ นี่นะครับลืมนึ่งกันตอนนะครับนี่ผักชีลาวนะครับแล้วเราปิดฝาสักสามสิบวินาทีแล้วเราจะมาชิมกัน นี่นะครับอ่านะครับหลังจาก ต้มประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับครับ สุกรอบนะครับนี่นะครับเรามาพร้อมข้าวช่วยร้อนๆนะครับ ข้ามมาเลยเธอข้ามมาเลยเธอ มากินมามาเธอ นะครับลองสว่างไหมแต่ลอง โอเคครับนี่นะครับลุกขึ้นมาเลยเธอ ลุกขึ้นมาเลย มาดมดูนะครับหอมไหมเธอวะ นั่นนี่นะครับนะครับเนื้อปลุยนะครับนี่นะครับเลยครับ นะครับ ดูครับเป็นยางเลยนะครับต้มมา ร้อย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 เธอตักเลยเธอตักเลย นะครับตักตามใจชอบนะครับเดี๋ยวผมใจต้องให้ผู้เชี่ยวชาญ เหมือนกันนะครับนี่ผู้ช่วยของผมบักครับตัวเล็กนะครับจิ้มดูว่าร้อยไหมนะครับเด็กไม่โกกนะครับ คนนี้บางทียังโกกได้นะครับแต่คนนี้ไม่ออกแน่นอน เอาเธอจิ้ม เจ้าปลา นี่นะครับนี่นะครับไม่ตามอะไรจับมากล้องมาติดจับตัวเล็กครับจับมาครับจับกล้องครับ ไม่ตามอะไรเลยนะครับ รสชาติเป็นอย่างไรบ้างครับโอเคบอ อร่อยนะนี่นะครับอร่อยนะครับบางคำแรกเองนะครับบางคำมีชาติแรกเองว่าอร่อยนะครับ อร่อยมาเถอะ อร่อยนะครับ ชีวิตวิถีครับนะครับ กินข้าวตามกลางบรรยากาศ บ้านนอกของหน้าที่เนียมโปใช่นะครับ คลิปเราอาจจะยาวกว่านี้นะครับเพราะว่า ได้บรรยากาศนี่ถือว่าได้คลิปยาว ก็มาเถอะ นี่ครับนี่เราจะไปแบ่งกันกินทางครอบครัวนะครับ มดนะครับมือเดียวมดนะครับบ้านเราเป็นครอบครัวใหญ่นะครับ หกคนนะครับครอบครัวใหญ่หกคนกินมือเดียวมด นะครับสองลักไล่นะครับยุคนี้นะครับไปขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้าไปชมคลิปของเรา ถูกทุกคลิปนะครับสวยกดไลค์กดแชร์เตรียมกันจะกดติดตามช่องของคนวัวไส้จังหวัดนครศรีธรรมราชกันนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ